อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหลามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหลามาแล้วเนาะเป็นคลิปที่สามของงวดวันที่สองพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ดนะครับอ่าก็ อี พี ที่สามเนาะในคลิปนี้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะหลายท่านก็อาจจะได้เก็บข้อมูลไปได้เยอะแล้วเนาะนะครับในคลิปนี้แอดก็จะมาอัดแน่นให้อีกเหมือนเดิมนะครับใครที่ติดตาม อยู่เนาะในคลิปนี้ก็อาจจะมีอาจารย์ท่านอื่นๆที่สมาชิกนะฮะหลายท่านยังคงตามหาอยู่นะครับอ่า ซึ่งไฮไลท์ของเราในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเลขดับสายแข็งดับล่างอาจารย์ชนะพลนะครับคำภีร์เรียงเบอร์นะฮะลาภผลพูนทวีสิทธิ์หลวงพ่อเนื่องแล้วก็ตามด้วย ตามมาด้วยของอาจารย์เก้าเนาะมาสองคู่ในแถวเดียวกันนะครับเอาละเราไม่รีรอไม่รอช้าก่อนที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยเนาะขอบคุณครับผมเอาละเรามาเริ่มชมที่สูตรแรกเลยนะครับ มาเริ่มต้นที่ข้อมูลของหลักสิบล่างของอาจารย์เจมหรือว่าแอดเจมที่รู้จักกันนะครับอ่าก็ปฏิทินนี้นะครับซึ่งเป็นปฏิทินที่ถือว่าเดินดีอยู่เนาะแต่ก็งวดที่ผ่านมานี้นะครับอ่าก็หลุดไปนะครับมาตามต่องวดใหม่ วันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับซึ่งเป็นหลักสิบล่าง ก็จะมีห้านะครับมีเก้ามีศูนย์มีสองนะครับปฏิทินเล่มนี้นะฮะ ก็อาจจะมียาวๆเลยนะครับแอดจะมาแบ่งปันอีกเนาะถ้ามันหมด หน้านี้นะครับแอดจะมาแบ่งปันอีกเป็นหน้าหนึ่งนะครับ แต่ใบนี้ ถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับก็รอไปก่อนเนาะนะครับในงวดต่อไปนะครับมีห้า เก้า ศูนย์และสองก็รอลุ้นผลกันนะครับ ต่อไปครับผมเป็นแนวทางเลขดับเนาะเลขดับลดต้นทุนนะครับเป็นดับแต้มล่างเนาะดับแต้มรวมล่างแอดเวียงพิงนะครับ คุณป้าเวียงพิงนี้ก็ถือว่าเป็นเลขดับที่แม่นอยู่นะนะครับดับเอาอยู่เนี่ยมาหลายงวดแล้วสำหรับแต้มล่างนะครับ แต้มล่างคุณป้าเวียงพิงงวดที่ผ่านมาให้มาแปดนะครับหรือแต้มรวมดับล่างเนี่ยคือแปดนะครับ ผลสลากออกมาที่ เจ็ดเก้า รวมแล้วเนี่ยได้ สิบหก เอาเฉพาะหลักหน่วยคือ หก ดับเอาอยู่นะครับ ไม่ใช่ดับรวม แปด นะ เอาอยู่นะครับ มาดูงวดใหม่นะฮะ ดับแต้มรวม วันที่ สอง พฤษภาคมนี้คือเลขสาม นะครับ เลขสามเนาะ เลขสามคือดับแต้มรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ เก้า เก้า สี่ นะครับ ห้า แปด แปด ห้า หก เจ็ด เจ็ด หก นั่นเอง นะครับ เอาล่ะใครที่ติดตามลดต้นทุนนะครับ เจ้านี้แอดก็แนะนำให้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณป้าเวียงพิงด้วยเนาะ ต่อกันเลยกับข้อมูลของหลักสิบล่างแอดวันชัยนะครับ ซึ่งสำหรับสูตรนี้เนี่ยเข้าจริงๆนะครับ สถิติจริงนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ เข้าเจ็ดหลักสิบล่างตรงอ่าเข้าเน้นๆเนาะหลักสิบนะครับ ให้มาสี่หลักด้วยกันนะครับ ก็ไม่เยอะและก็ไม่น้อยจนเกินไปพอดีพอดีนะครับ แต่ถ้าห้าตัวนั้นก็ค่อนข้างเยอะแล้วเนาะนะครับอ่า มาดูงวดใหม่วันที่สองพฤษภาคมนะครับ มีเลขหนึ่งนะ เลขสอง เลขสาม และเลขห้า สี่หลักเหมือนเดิมนะครับ ไม่เพิ่มและก็ไม่ลดนะครับอ่า สี่หลักคือจะมีหนึ่ง สอง สาม ห้า นะครับ เอาละใครที่ติดตามหลักสิบล่างแอดวันชัยอยู่เนาะเซฟเอาไว้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดวันชัย ต่อกันที่ข้อมูลของเล่นอย่างเซียนมาตามนัดนะครับสำหรับใบนี้ก็เคยฮิต เคยดังมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ จนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังคงมีอยู่เนาะนะครับ แต่ก็หลุดเข้าก็เป็นธรรมดานะครับ สลับกันเนาะซึ่งในงวดนี้นะครับก็จะมีเลขศูนย์เป็นเลขเด่นนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะ เลขเด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้าเนาะนะครับ มาตามต่องวดใหม่ ในงวดนี้ก็รอผลกันว่าจะมาบนหรือมาล่างนะครับศูนย์มีโอกาสมาหรือไม่ก็เซฟเอาไว้ได้เลยนะครับ ตามต่อเลยนะครับผมชุดนี้จะเป็นข้อมูลของแต๋วจ๋าพารวยนะครับ สำหรับประจำวันที่ สิบหก ที่ผ่านมานี้นะครับผมก็เข้าเฉพาะชุดสองตัวนะครับผมคือ แปดเก้า เนาะ นะครับ แปดเก้า แต่เป็นตัวกลับนะครับสองตัวบนนะครับอ่า แล้วก็เข้าเลขเด่นเนาะนะครับตามเดิมนะครับส่วนชุดจับคู่สามตัวก็ฉิดเฉียดเนาะนะครับอ่าฉิดเฉียดนะครับ มาตามต่องวดใหม่นะครับวันที่สองพฤษภาคมนะครับ ก็จะมีเลขเด่นที่วางมาคือหนึ่ง สี่และห้านะครับหนึ่ง สี่และห้า ส่วนเลขสิบสองชุดสุดแม่นนะครับว่างั้นเนาะก็จะมีเลขตั้งแต่คู่หนึ่ง ศูนย์ไปจนถึงห้าแปดนะครับไม่ยืดเยื้อเนาะเพราะว่าคลิปมันจะยาวนะครับสมาชิกก็ วิธีหา แคปหน้าจอเอาไว้ได้เลยนะครับ ส่วนชุดสามตัวบนนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิบสองชุดนะครับก็จะมีตั้งแต่เจ็ดหนึ่งศูนย์ยาวไปจนถึง เก้าห้าแปดนะครับเอาละใครที่ติดตามลุ้นของแต๋วจ๋าพารวย เซฟไว้ได้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแต๋วจ๋าพารวยนะครับ ต่อไปครับผมจะเป็นเลขมาแรงนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งชุดนี้ในงวดที่ผ่านมาแอดไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเนี่ยให้เข้าไหมเนาะนะครับถ้าใครทราบข้อมูลมานะครับหรือเห็นข้อมูลชุดนี้ในงวดที่ผ่านมา อ่าบอกแอดด้วยเนาะนะครับแอดไม่เห็นงวดที่ผ่านมาขออภัยนะครับงวดนี้ก็ได้เห็นข้อมูลมานะครับก็จะนำมาแบ่งปันให้จะเป็นเลขมาแรงนะครับห้ากับเจ็ดในงวดนี้นะครับอ่าเป็นเลขเด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับห้ากับเจ็ดนะครับสูตรนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสูตรใหม่ของหน่วยบนแอดบุญยืนนะครับหน่วยบนแอดบุญยืนนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะใช้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเป็นรูปแบบเขียนเอาเนาะเป็นสูตรนี้นะฮะสูตรใหม่ก็จะมีเลขห้าเลขสองเลขหกเจ็ดแปดนะครับเป็นสูตรวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดเริ่มใช้งวดนี้งวดแรกนะครับ หน่วยบนแอดบุญยืนนะครับใครที่ชื่นชอบก็เซฟเอาไว้ได้เลยนะขอขอบคุณข้อมูลนะครับ มาดูต่อนะครับเป็นของเด่นบนอินทรเทวนครนะครับสูตรนี้เข้าจริงนะครับอ่าสำหรับงวดที่แล้วนะครับเข้าวันอ่าเข้าเลขเจ็ดเนาะเด่นบนนะครับเข้าเลขเจ็ดอ่าขออภัยครับผมเข้าเลขห้านะฮะเข้าเลขห้าหลักร้อยสามตัวบนนะครับมารับชมงวดใหม่นะครับงวดนี้ให้มาแล้วนะฮะ จะมีเลขเจ็ดเลขเก้าเลขศูนย์และก็เลขสองนะครับก็ถือว่าสูตรนี้ยังเดินดีอยู่นะครับห้าหกงวดแล้วนะนะครับรวมงวดที่แล้วด้วยนะครับอ่ามาตามต่องวดต่อไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลของอินทรเทวนครสูตรเด่นบนแม่นๆนะครับ รับชมต่อที่เลขดับคู่บนตรงและคู่ล่างตรงแอดหมวกขาวใบนี้นะครับซึ่งสถิตินะครับเดินดีอยู่เยอะเลยนะครับอ่าก็งวดที่แล้วเนาะดับคู่บนตรงผ่านนะครับสลากออกมาที่เก้าแปดไม่มีนี้ที่ให้มานะครับอ่า เลขดับคู่บนตรงนะครับงวดต่อไปวันที่สองพฤษภาคมให้มาแล้วทางฝั่งขวามือนะครับอ่าแอดจะตีกรอบไว้ให้ดูเนาะจะมีศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด สาม ศูนย์นะครับ สี่ สาม ห้า หก หก เก้า เจ็ด สอง แปด ห้า เก้า แปดนะครับตามนี้เลยนะไม่ต้องกลับนะครับเพราะตามสูตรนั้นเป็นตรงดับดับตรงๆบนล่างนะครับอ่า ใบต่อไปเป็นดับคู่ตรงล่างนะครับทุกท่านสิบชุดเนาะนะครับมาดูทางฝั่งขวามือนะครับ งวดที่แล้วนะฮะก็เจ็ดเก้าไม่มีที่ให้มานะครับผ่านนะครับงวดต่อไปเป็นที่สองพฤษภาคมนี้นะครับมีตั้งแต่อ่ามีแปดแปดเนาะเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งห้านะครับสองสี่สามสามสี่สองเนาะห้าหนึ่งหกศูนย์เจ็ดเก้านะครับแต่ก็บางชุดนั้นก็กลับให้แล้วนะครับเอาตามนี้เลยนะอย่างเช่นสองสี่สี่สองที่ให้มานี้นะครับเขากลับให้นะครับแต่ตามสูตรนั้นตรงๆเอาตาม แอดหมวกขาวได้เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆข้อมูลจากแอดหมวกขาวเป็นดับคู่บน ล่างตรงๆนะครับ มาดูต่อครับจะเป็นของคำภีร์เรียงเบอร์นะครับตาดีมีระดับตาเซียนว่างั้นเนาะนะครับงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้นะครับผมสูตรนี้จะเป็นหลักสิบเลขท้ายสองตัวนะครับหรือหลักสิบล่างนะครับอ่าหรือว่าถ้าใครอยากจะเอาไปเล่นหลักสิบบนก็ได้นะครับแต่เน้นๆนะครับจะเป็นหลักสิบล่างเนาะงวดที่ผ่านมาคือเจ็ดนะครับออกเจ็ดเก้านะครับอ่าเข้าเจ็ดหลักสิบนะครับ มารับชมงวดใหม่วันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับอ่าจะมีศูนย์มีสามมีห้าและก็มีแปดนะครับเป็นเด่นหลักสิบล่างงวดต่อไปรอลุ้นผลกันนะครับว่าจะมาหรือไม่ก็ต้องอ่าติดตามเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากคำภีร์เรียงเบอร์นะครับหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับแม่นๆเลย ชุดนี้นะครับก็จะเป็นของแอดโซยุนะครับสูตรสองตัวบนล่างนะครับอ่าก็งวดที่ผ่านมานี้นะครับเข้าตัวกลับทั้งบนทั้งล่างเลยคือเก้าเจ็ดและก็แปดเก้านะครับซึ่งถ้าถามว่ามันเยอะไหมนะก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับสมาชิกก็ อาอาจจะไปหาเลขดับเนาะหรือเลขเด่นเนี่ยมาลองคัดดูนะครับมาลองคัดว่าเป็นบนหรือเป็นล่างเนาะเพื่อที่จะให้มันได้แบบแน่ชัดเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูว่าต่อไปนะครับสองพฤษภาคมให้มาแล้วนะครับทุกท่าน จะมีตั้งแต่ห้าเก้าไปจนถึงหกเจ็ดเลย นะครับหาเลขดับหรือเลขเด่นมาลองคัดดูนะครับผมสมาชิก เพื่อที่จะให้นะครับมันชัดเจนแน่ชัดยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่บอกเลยเนาะนะครับอ่าก็ถือว่าเดินดีอยู่นะครับบางงวดเข้าตรงบางงวดแต่เข้าอ่าเป็นตัวกลับนะครับก็ดูดีๆเด้อนะครับขอขอบคุณข้อมูลของแอดโซยุนะครับ ต่อไปครับจะเป็นของอาจารย์กฤษณะนะครับเป็นสูตรวิ่งบนพร้อมชุดจับวินสองตัวนะครับอ่าซึ่งชุดนี้เข้าจริงนะครับทุกท่านเข้าจริงนะครับอ่างวดที่ผ่านมาวิ่งเก้านะครับเข้าเก้าและเข้าเก้าแปด สองตัวบนตรงเลยนะครับเอาละมารับชมงวดใหม่กันเลย งวดใหม่นี้วันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับสถิตินี้เข้าจริงนะครับทุกท่านวิ่งบนให้มาที่เลขเจ็ดนะครับวิ่งบนให้มาที่เลขเจ็ดนะครับ และก็จะมีชุดจับวินสองตัวนะครับอาจจะไปทั้งไปทั้งกลับก็ได้เนาะนะครับแล้วแต่เลยนะครับจะมีหนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ดและเก้า เจ็ดนะครับอาจารย์กฤษณะนะครับลงให้นะครับให้แล้วนะครับทุกท่านใครที่ติดตามอยู่ก็ เซฟเอาไปเลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลของ อาจารย์กฤษณะด้วยนะครับ และก็ต่อไปจะเป็นของศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับหรือลาภผลพูนทวีนั่นเองนะครับ สำหรับหนังสือใบนี้นะครับก็ บางงวดเข้าเด่นบางงวดเข้าวินด้วยเนาะนะครับงวดที่ผ่านมานี้นะครับเข้า เก้าและเก้าเจ็ดตัวกลับชุดสองเลขท้ายสองตัวล่างนะครับอ่าเข้าเก้าเจ็ดตัวกลับเนาะเข้าเด่นเก้าด้วยนะครับมาดูงวดใหม่วันที่สองพฤษภาคมให้มาแล้ว เซฟไปเลยนะครับจะมีเลขเด่นคือเลขสามเลขหกและเลขแปดนะครับอ่าเลขเด่นวางมาให้แล้ว และชุดจับวินสองตัวบนล่างนะครับอาจจะไปอาจจะไปทั้งไปทั้งกลับก็ได้เนาะแล้วแต่ท่านเลยนะครับจะมีสามศูนย์ สามสี่ สามเจ็ด หกศูนย์ หกสี่ หกเจ็ดนะครับแปดศูนย์ แปดสี่ แปดเจ็ดนั่นเองนะครับลาภผลพูนทวีศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับซื้อไปเลยเด้อนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับมาตามต่อที่เลขดับขาดล่างสายแข็งของอาจารย์ชนะพลหรือแอดชนะพลที่รู้จักกันนะครับอาจารย์ท่านนี้นะครับ ถ้าถามว่าดับเอาอยู่มาหลายงวดไหมก็ตอบเลยว่าดับเอาอยู่มาแล้วเนี่ยหลายงวดเลยนะครับบางงวดก็พลาดเนาะแต่ ก็นานครั้งที่จะหลุดนะครับอ่าก็งวดที่ผ่านมานะครับเลขดับคือสองล่างไม่มาทุกๆหลักผ่านนะครับมางวดใหม่นี้ให้เลขเจ็ดมานะครับให้เลขเจ็ดมาดับทุกๆหลักของเลขท้ายสองตัวล่างนะครับอ่าก็มาลุ้นดูว่าเจ็ดนี้นะครับจะมาดับหรือจะไปเด่นที่ของอาจารย์อื่นนะครับก็ต้องติดตามลุ้นดูนะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ชนะพลแอดชนะพลด้วยนะครับ มาลุ้นต่อที่ข้อมูลของ อาจารย์เก้ามาสองคู่ในแถวเดียวกันนะครับหลายท่านก็อาจตามหาอยู่เนาะนะครับจัดให้ตามคำขอข้อมูลมาลงให้เร็วแอดก็จะมาอัปเดตให้เร็วเหมือนกันนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าทั้งสองสูตรเลยนะครับทั้งสูตรเก่าและก็สูตรใหม่นะครับอ่าทางฝั่งขวามือจะเป็นสูตรเก่าและทางฝั่งซ้ายมือจะเป็นสูตรใหม่นะครับเข้า อ่าทั้งคู่เลยนะครับทางทางตั้งเนาะคือเก้าแปดและเก้าห้าอ่า เก้าแปดและเก้าห้านะครับและก็แปดห้าด้วยเนาะ มารับชมงวดใหม่นะครับวันที่สองพฤษภาคมทางฝั่งขวามือเป็นสูตรเก่าเนาะ จะมีตั้งแต่สามแปดไปจนถึง ศูนย์หนึ่งเลยนะครับอ่ามาสองคู่ในแถวเดียวกันนะครับก็ลองจับดูว่าจะมาแถวไหนทางตั้งหรือทางนอนนะครับลุ้นดูและทางฝั่งซ้ายมือจะเป็นสูตรใหม่นะครับอ่าก็ถือว่าเดินดีทั้งสองสูตรเลยนะครับจะมีตั้งแต่สี่สามจนถึงห้าสองนะครับสี่สามจนถึงห้าสองนะครับสมาชิกเนี่ยชอบชอบสูตรไหนรักสูตรไหนนะครับก็จับจองได้เลยนะครับทั้งสูตรเก่าและสูตรใหม่เนี่ยแม่นทั้งคู่นะครับอ่าก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เก้ามาสองคู่ในแถวเดียวกันด้วยนะครับใครที่รออยู่เซฟเอาไว้ได้เลยนะครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะนะครับใครที่ตามหาของอาจารย์ท่านไหนก็ เซฟได้เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดนะครับขอให้ร่ำรวยเงินทองรับทรัพย์ทั้งปีและตลอดตลอดไปนะครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ อ่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ